สวัสดีวันแรกของวีคที่ สิบเอ็ด ครับ วันนี้ไม่มีที่อะไรทำเลย <laughs> ไม่เชิงไม่เชิงว่าเรามีวิจัยบทที่ห้าอยู่นะครับ นอกนั้นงานตัวเองก็เดี๋ยวพักไว้ก่อน แล้วหลังสงกรานต์เราค่อยกลับมาทำกันจริงๆจังๆดีกว่า เพราะวันที่ สิบสาม แล้วก็มีไปถ่ายอีกนะ วันนี้ก็จะทำบทที่ห้านิดๆหน่อยๆแล้วก็พรุ่งนี้ก็อีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็พอแล้วพักผ่อนก่อนหลังสงกรานต์ค่อยกลับมากันดีกว่า ประมาณนี้เป็นไง เปิดคลิปง่ายๆ วันนี้พูดไม่ติดขัดนอนเยอะ สวัสดีเตลูได้พักเลี้ยงลูก ไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง เมินจัดอ้าวเมื่อกี้เมินเรา อันนี้คืออะไร โอ้ยทำมาสามชั่วโมงแล้วไอ้เฮียยังไม่เสร็จเลยเนี่ยกำลังเขียนวิจัยแหละ แต่ว่าเห็นว่าเด็กๆเริ่มแบบตัวใหญ่เกินไง ก็เลยย้ายจากกะละมังอันนี้มาเป็นอันนี้นะ ตอนแรกกรงนี้เป็นกรงน้องมุยนะครับ น้องมุยก็คือตัวนี้ แล้วในกรงนี้เป็นกรงเตลู เดี๋ยวเปลี่ยนกรงเตลูไปอยู่นู่น ส่วนเด็กๆอยู่กรงนี้ไปเลย เพราะว่าครั้งครั้งที่แล้วตอนที่คอกแรกก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ไอ้มุยจะอยู่กรงที่ตั้งพื้น แต่ว่ารอบนี้จะลองปล่อยคามุยแล้วคามุยไม่ต้องมีกรงแล้วนะ ดีใจไหม น่าจะฟังไม่ออก น่าจะเข้าเป็นแบบว่าต้องอยู่กรงอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จแล้ววิจัยบทที่ห้าจะส่งรอบแรกและให้อาจารย์เช็ค ถ้าผ่านรอบแรกก็เก่งมาก แต่ถ้าไม่ผ่านก็ทำไป ใช้เวลาทั้งวันเลยกับวิจัยบทที่ห้า บทหนึ่งบทสองเราทำมาตั้งนานแล้ว สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยห้าแล้วห้าเสร็จพจนานุกรมคัดย่อไทยคัดย่ออังกฤษจบ อย่างน้อยมันจะมีตอนสอบเล่มนะครับ ว่าแบบว่าเราเป็นคนทำเองจริงหรือเปล่า อย่างน้อยๆผมก็ถ่ายหลักฐานตอนที่ผมคำนวณคำนวณอะไรไว้อะอ่ามันจะมีช่วงที่เคยทำในวีคก่อนๆทำไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลักฐานว่าเราทำเองประมาณนั้นนะครับ เดย์นี้จบเท่านี้ก่อนดีกว่า แค่ทำวิจัยแม่งเหนื่อยจ่าเลย แล้วทั้งวันออกมากี่หน้ารู้ไหมของคนอื่นเขาจะสิบนิดๆแต่ของผมอักษรมันน้อย หมายถึงว่าชื่อเรื่องมันสั้นก็จะเหลือประมาณแปดหน้า แต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นอีกหน้าอื่นๆ ตอนนี้รวมๆก็ประมาณหกสิบหน้าได้นะวิจัยเล่มนี้ ก็น่าทำนานอยู่ตอนเก็บผลนี่แหละ แต่ว่าเราผ่านแล้วหมายถึงว่าตอนนี้เราเรียบร้อยดีแล้วโอเค จบวันนี้เท่านี้ สวัสดีวีคที่สิบเอ็ดวันที่สองนะครับ มากิน ซูชิโร่กับเฮเลน เฮเลนหยุดวันนี้เมื่อเช้าลืมถ่ายทำงานเยอะไปหน่อยดูดิซูชิโร่น่าจะจบประมาณแปดเก้าร้อยอันนี้เริ่มต้นวันได้ดี อืม เท่าไหร่ครับเนี่ย ไปรู้ตรงนู้นเอา
ค่าชำระของคุณลูกค้าจะเป็นหนึ่งพันสองร้อยสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยสิบบาท
สามารถสแกนไหนนะครับ
มื้อเช้า ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบแปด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 สิบ <laughs> เบะเลย ไป จ่ายตังค์เลือกแว่นไว้สั่งงานคนเหรอ
ใช่เลือกอันนี้คือการเลือกแว่นมาใส่มา
ยังไงยังไงสมมติดิสมมติ
สมมติสมมติสมมติใส่แบบนี้ พี่คะเอาแบบนี้ค่ะเอาแบบนี้ค่ะ
ไอเด็กกระโปรง
เออโอเคไม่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  พี่คะจะเอาอันนี้เลยค่ะ
เฮ้ย เอาเลยครับได้ครับจะไป
เอาแบบนี้ มันต่างกันนะ ต่างไหม
<laughs> ต่างก็ต่างอะ
เอาเลย
เอาเลยเหรอ เพื่อเพื่อการสั่งงานคนจะได้เอาเลยไง
ใช่ เอาตอนนี้ค่ะ
ครับพี่ ไอ้เหี้ยก่อนจบ day สองของ week ที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันที่คือทำงานแหละแต่ทำน้อยมากแบบทำชั่วโมงเดียวอะเหมือนเป็นวันแรกที่แบบได้พักจริงๆอะได้นั่งดูการ์ตูนนะอันนี้เป็นครั้งแรกๆนะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์คือทุกวันนี้ที่เราถ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันกันเนี่ยผมใช้กล้องหน้าของ iPhone นะครับทุกคน หลังจากนี้เราจะลองใช้กล้องหลังกันบ้างดีกว่า เริ่มเลย ใช้กล้องหลังมันจะประมาณเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าเบ้าหน้าผมไหมแต่เพราะว่าผมเพิ่งซื้อกระจกมาติดข้างๆ ติดตรงนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าเข้ากล้องไหนด้วยเนี่ยผมชี้กล้องไหนยังไม่รู้เลยนี่แต่ว่าผมติดกระจกไว้ตรงนี้ อาจจะช่วยได้บ้างให้เราได้ดู professional มากขึ้นนะครับ แล้วเวลาหันปกติเราก็จะแบบจดหยุดแล้วก็ค่อยอัดใหม่เพื่อไปสลับเป็นกล้องหลังทีนี้ไม่ต้องสมมติว่าเดินมาเจอเฮ้ยขโมยนอนอยู่ขโมยนอนอยู่ทุกคนนี่เราก็ได้กลับมา นี่นะครับ แล้วขโมยนอนอยู่ข้างหลังเรานะครับ นี่เป็นไงนี่นี่เห็นไหมอ่าลองดู โอเค สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำงานกันดีกว่านะครับ งานเช้ามากๆก็คือเราต้องไปเปิดวาร์ปที่เซ็นทรัลแล้วเราก็ต้องมีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งก็คือข้าวเกรียบเหมือนเดิมนะครับเราจะลองแบบว่าหาคอนเทนต์เล่นตรงนั้น เออ ประมาณนั้นแหละไปสวัสดี week ที่ สิบเอ็ด วันที่ สาม ครับ วันนี้มีถ่ายงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ส่วนเฮเลนไปทำอะไร อ่า ไปเดินเล่น ส่วนเราก็ไปทำงาน let's go ถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว นี่ดูข้างหน้าเขาเล่นน้ำกันอยู่เห็นไหมเปียกเลย คือจริงๆเราก็มาถ่ายอันนี้แหละ ถ่ายไปเปียกนี่แหละ เดี๋ยวรอคนก่อน เดี๋ยวมีคนหนึ่งมา มีเป็นผู้ช่วยเรา แล้วก็เลยรอคนให้ครบๆแล้วก็ค่อยเอาไปถ่าย คือกะให้เขามาดิวอย่างเดียวนะ กูเดินถ่ายอย่างเดียวเลย
เพราะสภาพเราน่าจะเละอยู่อะ
ก็ ก็เละแหละวันนี้ดูดิ แล้วของอิเล็กทรอนิกส์เราก็เต็มเลยนะ พวกมงพวกไม้นะ
เราบอกเขาไหมแบบพี่อย่าเพิ่งสาดครับ
เออ
ไม่เขาฟังเราไม่รู้เรื่อง
สุดหล่อสาดเลยครับ <laughs> ไม่แต่ว่ามันเปียกมากเลยนะ คือวันนี้จะต้องเสียไมค์หรือเปล่า โทรศัพท์มันไม่เสียหรอก แต่ไมค์นะเด็คือถ้าพังก็ก็เริ่มไม่คุ้มแล้วงานเนี้ย
เราก็ใช้ชีวิตบนความไม่แน่นอนเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย เราถ่ายเสร็จแล้ว ทุกคนอันนี้น้องพลอยนะครับ อันนี้เป็น vlog ร้อยแปดสิบวันของพี่เอง
เลยเหรอ
เคยดูไหมเคยดูปะ
ไม่เคย
อันนี้คือมาช่วยในบางโอกาส
เลย
บางโอกาสไหมหรือทุกโอกาส
มาโอกาสก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมหน้าคุ้นๆเคยเห็นจากไหน
ก็เคยเห็นจากในช่องพี่อ้ำไงรักแฟนมากอะมีแฟนกันเปล่า
อะคิด <laughs> เอาเราไม่มีนี่
ครับพี่
อันเนี้ยเขามาช่วยดิวดิวคนให้ที่เห็นเห็นแบบว่าใครมาขอวาร์ปหน้ากล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวดิวให้หมดเลยหลังๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออไม่ไม่ไม่อะไม่
สบายเลยอะดิ
สบายดิ เอาก็ได้ตังค์ไม่ใช่หรอ <laughs> โอเค
อ๋อจบจบจบทำงานทุกคนทำงาน
เออทำงานนะไปไปไป
เงินขับเคลื่อนชีวิต
กูว่าที่มาทำงานคือไม่ใช่ละหาเงินไปเปย์แฟนนั่นแหละ
แน่นอน
อ่ะเราก็ทำงานหาเงินเปย์แฟนเหมือนกันแหละเดทไหมเดทไหมเดี๋ยวพี่เอาเดทให้เฮ้ยลองไหมลองไหมเฮ้ยลองลองแบบนิดนึงอะ
อ่า
ลองแบบว่าเดี๋ยวพี่ให้เงินแบบพันหนึ่งอะเราพาสาวไปทำอะไรก็ได้แบบซื้อคงซื้อของอะให้เขาพันหนึ่งแกล้งแกล้งซื้อของลองลิฟต์อะไรเงี้ย
ลองลิฟต์ด้วย
เออเออเออเอาปะ
แฟนวันเดียวสิบนาทีด้วย
สิบนาทีด้วยลองดูลองดูเองเขินเขินใช่ไหมแต่ลองดูลองดูโอเคป่ะ ไงวันนี้เมื่อกี้ได้ถ่ายคลิปเดทมาด้วยครั้งแรกในชีวิต ปกติก็เขินๆอยู่แล้ว คู่เดทเราเขินอีก จบ
พูดเออ พากันเขินไปคิดในคลิปมีแต่ความเขิน
สิบตลบ
อืม
อืม กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ววะ
วันนี้ week ที่สิบเอ็ด day ที่สี่ใช่ป่าวะ ใช่ นี่ ดูน้องหมาครับถ้าถ่ายแค่นี้ เดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อ เจอกัน วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ มันก็ชีวิตเดิมๆที่เลี้ยงน้องหมากับตัดงาน ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไร พรุ่งนี้ไม่มีแผนอะไรมากเลยครับเคลียร์งานเหมือนเดิม อาจจะมีแบบเนี่ยบนๆนะบทที่ห้าเหลืออะไรบ้างอะไรเงี้ย จริงๆบทที่ห้าเราส่งรอบแรกไปโดนแก้มา ไม่เยอะมากนะครับ อาจารย์ชมด้วยว่าก็โอเคเลยเขียนมาได้ดีเยี่ยม แต่ว่ายังมีอีกหลายส่วนที่ต้องขอเพิ่มนะ กะว่าพรุ่งนี้จะซัดบทที่ห้าให้จบ เออ แล้วก็เหลืออีกสคริปต์ของลูกค้าอีกตัวหนึ่งจบแล้ว ช่วงนี้ลูกค้าเข้าเยอะครับ ผมเพิ่งลง อี พี แปด ไปมีคนบอกว่าให้เพิ่มราคาได้แล้ว ซึ่งจริงๆก็เราก็ไม่กล้าเพิ่มเพราะว่ากลัวลูกค้าจะยังไม่เข้าแน่นพอ เดี๋ยวไว้ลูกค้าแน่นพอแล้วเราค่อยเพิ่มดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเนี่ยเราถ่าย week ที่สิบเอ็ดวันที่สี่เนี่ยคลิปมันจะไปลงวันไหนของ week ที่สิบสามมันจะเป็นสอง week อยู่แล้ว ฝั่งน้องๆตัดต่อมันจะประมาณนี้แหละ เว้นนานก็ไว้อีกทีหนึ่งคืนนี้พักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดี day สิบเอ็ดวันที่น่าจะเป็นวันที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่มีอะไรนะครับเรียกว่าพักผ่อนได้สงกรานต์อะได้พักผ่อนถ้าจริงๆอะเราอยากถ่ายงานแหละแต่ว่าคนอื่นไม่ว่างกันถือว่าโอเคคนอื่นไม่ว่างทำงานให้เราก็มีงานค้างของเราที่เป็นงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานส่วนตัวไปแล้วก็รอวันที่เราออกของได้แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าพักผ่อนไปเมื่อวานดีใจมากได้นอนเกือบทั้งวันเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ามันก็ทำงานแหละแต่ทำแบบไม่ได้เยอะก็เลยไม่คิดว่าจำเป็นต้องถ่ายอะไรเก็บไว้แต่วันนี้ก็มีแค่วิจัยบทที่ห้าว่าจะซัดให้มันจบๆเมื่อวานก็พูดอย่างนี้แหละว่าจะซัดงานวิจัยแต่ว่าขี้เกียจมากเลยวันนี้น่าจะต้องทำจริงๆแล้วเพราะว่าที่หกสิบเจ็ดสิบแปดเป็นงานของอินฟลูเอนเซอร์ของ TikTok ของอะไรเงี้ยเออเราจะทำตรงนั้นแหละวันนี้ก็ประมาณนี้กินข้าวก่อนแล้วก็ไปทำงานนิดๆหน่อยๆเออ นี่กำลังแบบว่าตรวจงานน้องๆนะครับเป็นงานของแทนแต่ว่านี่แทนมาดูเอิร์ธก็เข้ามาดูด้วย <laughs> ทักทักทายดิ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเห็นงานตัวเองแล้วเป็นไงแทน
งานตัวเองแล้วก็รู้เลยว่า cutting ไม่ละเอียดเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> โดนยับอ่ะเดี๋ยวว่าแต่แทนเลยมึงก็โดนเอิร์ธ <laughs> ของมึงเอง
โดนเยอะมาก
ตอนนี้นะพัฒนาการนะมันดีขึ้นแหละแต่ว่ามันยังมีในเรื่องของ sound กับ sub อะพวกเองยังใช้กันไม่คมแล้วก็ cutting ยังไม่คมก็ทั้งหมดนี่หว่า
นึกว่าแบบ วิวัฒนาการย้อนกลับ
<laughs> มันดีขึ้นแต่ว่าเองยังใช้แบบว่ายังไม่คมอ่ะมันจะคมได้อีกอ่ะ
ผมได้อีกว่ะ
เออ
คำที่ได้ยินบ่อยๆ เองไม่เข้าใจ taste พี่
<laughs> ไม่มึงต้องไปดูคลิปช่องอื่นเยอะๆดิมึงจะได้เห็นว่าอ๋อลักษณะการใช้ sound sub มันจะประมาณนี้นะอะไรเงี้ย ช่องกูก็ได้ช่องกูเมื่อก่อนก็ได้มึงก็ไปดูบ้างดิ แล้วก็พยายามอย่าผิดเรื่องเดิมๆแบบว่าที่ไอแทนโดนบ่อยๆจะเป็นอันนี้เวลาขึ้น day เนี่ยไอแทนมันชอบขึ้นแบบขอบข้างหลังเป็นสีเทาแล้วกูก็ต้องบอกไอแทนกูเอาสีดำ <laughs> ประจำเลยเหี้ย
ลืมไหมไม่ได้ตัด
ไปนาน
เออนั่นแหละถ้าถ้าปรับเรื่องพวกนี้กูว่าดีขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวเหลืออีกเดือนนึงนะนะเต็มที่นะเอ้ยแต่ว่าเอิร์ธไปเดือนนี้เหรอ
ใช่
เชี่ยแล้วเอิร์ธเหรอเอิร์ธจะไปเดือนนี้แล้วว่า
ก็คือสิ้นเดือนนี้ก็คือพี่ไปแล้วเหรอ
น่าจะใช่ไหม
อ่ะ พี่คุยกับตัวเองหรือคุยกับผม
ใช่อ่ะนั่นเด็ก คุยกับใครเนี่ย
ถึงเวลาค่อยว่ากันเนี่ยประมาณนี้แหละตรวจงานต่อกันโอ้กอดกันกลมน่าจะหนาวแต่ไม่น่าหนาวแล้วนะเนี่ยแสงแรงมากเลยนี่นอนสบายมากเลยนอนเป็นอย่างกับคนเลยเนี่ยเขาชื่อแบบูนะครับตอนนี้ออกไปเพจแล้วเดี๋ยวจะปล่อยน้องๆแล้วอ่าทุกคนเริ่มจองได้แล้วนะเด่นน่ารักอะไรป่ะเอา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 ตื่นหมดเลย โอ้ เริ่มน่ารักแล้วเช็ดกล้องกัน โอเค day นี้น่าจะประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ week นี้ถือว่าเป็น week ที่ได้พักผ่อนละกัน เพราะมันเป็นช่วงเทศกาลพอดีที่ทุกคนไม่สามารถออกไปทำงานได้ หรือเราไม่สามารถออกไปทำงานได้ เอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อีกสองวันที่เหลืออย่าไปคาดหวังมากว่ามันจะมีอะไรให้ดูนะ เพราะว่าเราพักผ่อนอยู่ แต่วันที่ สิบเจ็ด ก็ไม่แน่ มีแผนออกถ่ายงานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีงานของลูกค้าไง เราต้องไปถ่ายงานของลูกค้าหนึ่งเจ้า ค่อยว่ากัน วันนี้พักก่อนไปละ สวัสดี week ที่ สิบเอ็ด วันที่ หก ของ week นะครับ หรือ day ที่ เจ็ดสิบหก เยเดอเปิดครบ วันนี้เปิดครบ day นี้จำง่าย day นี้วันตรงมาก อ่าวันนี้จริงๆก็มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่เรายังอยู่ที่บ้านนะครับ พรุ่งนี้เราจะเริ่มออกข้างนอกแต่ก็เป็นการไปเยี่ยมญาติมากกว่า เดี๋ยวเรานัดกับคนถ่ายงานแหละ แต่ว่าถ่ายอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง แต่อยากจะมีถ่าย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ยอาจจะต้องมีถ่ายและไหนๆพรุ่งนี้ก็จะออกจากบ้าน เราขอเคลียร์งานที่ค้างที่ต้องทำที่บ้านให้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมีการทำนี่ วิจัยบทที่ห้าแล้ว คือมีเลขห้านี่คือบทห้าแล้ว <laughs> นั่นแหละฮะ เรากำลังทำบทที่ห้าอยู่ ถ้าบทที่ห้าเสร็จผ่าน เหลือบรรณานุกรมกับบทคัดย่อไทยอังกฤษ บรรณานุกรมเราก็ list ไปบ้างแล้วว่า เอ้ย ใครบ้างนะ ที่จะเอามาใส่ในอ้างอิงของเราอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เยอะมากเลยตอนนี้ <laughs> โอเค จบครับ จบการรายงานข่าวเช้า <laughs> โอเค แก้เสร็จแล้วฮะฟู ถ้าผ่านรอบนี้นะ จบ จบแล้ว ไอ เอส โห คือทุกคนนะอยู่ในทุกช่วงเวลาของการทำ ไอ เอส ของผมเลยนะ <laughs> จริงปะจริงนะยังตั้งกูบ่นตั้งแต่เก็บสถิติไม่ได้จนถึงแบบบทที่ห้าตั้งแต่บทที่อะไรไม่รู้บ่นแบบบ่นมาตลอดเลยจนวันนี้โอเคก็มันใกล้เสร็จแล้ว ดีเหมือนกันนะที่ได้พักผ่อนในวันหยุดคือทุกคนอาจจะได้ดูฟุตอะไรน้อยหน่อยแต่คิดว่ามันมีผลต่ออนาคตที่เราจะต้องทำงานกันต่อครับแบบว่าถ้ากูได้พักแล้วอารมณ์ดีขึ้นมาบ้างอาจจะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะแต่วันนี้วิจัยมีโอกาสผ่านถ้าผ่านปุ๊บ <laughs> เป็นบ้าไปแล้วเออส่งงานก่อนแล้วกันรอตรวจอีกทีก็อีก สองสาม วันก็คงเจอกันอีกที week หน้าแหละว่าผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านก็เหลือแค่นี้เดียวอย่างที่บอกบรรณานุกรมว่าขย่อไทยขย่ออังกฤษจบ ว้าว แต่ว่าพรุ่งนี้มีนัดคิวถ่ายงานอีกครับว่าแบบจะต้องถ่ายงานลูกค้าเจ้าหนึ่งซึ่งด่วนมากเลยอันนี้คือแบบจบสงกรานต์ปุ๊บถ่ายงานเลยโอ้โหด่วนมากแต่ดีแต่ดีแต่ดีชอบชอบชอบไปลุยงานกันต่อครับ พอบามหน่อยออกมาข้างนอกครับทุกคนโอ้โหหัวกระเซิงคืองี้ที่นี่มันมีถ่ายงานที่แบบต้องเป็นสินค้าอย่างหนึ่งของลูกค้าครับแล้วเราต้องมาออกมาหาสินค้าคือแถวบ้านไม่มีแล้วเราก็แบบหาแบบหาทั่วเลยสามเซเว่นใกล้บ้านบิ๊กซีใกล้บ้านมาท็อปก็ไม่มีคือแบบไอ้เหี้ย สินค้านี้มันมีขายที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับมาทำงานและสภาวะปกติ ตอนนี้เราต้องทำก็คือการคิดคอนเทนต์นะครับ จะมีตอนนึงที่เราเคยบอกไปเนาะว่าเอ้ยอยากทำคอนเทนต์ได้ได้ล้านวิว เราจะลงแบบไม่ทุกวันแทนแต่ทำให้เป็นล้านวิวแทน ผมลองแล้ว คือจริงๆมันก็ไม่ได้ลองแบบตั้งใจหรอกนะ มันด้วยความเนี่ยวันหยุดมันเยอะออกแต่ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย เพื่อนๆคนอะไรคนนี้หรือว่าทีมงานเราไม่ว่าง เราก็ออกไปถ่ายไม่ได้ แล้วเราก็สังเกตละโอเคงั้นเราออกไปถ่ายทุกครั้งเนี่ยเราต้องเอาแบบคอนเทนต์แบบคุณภาพเลย เป็นไงล่ะคุณภาพแหละ มันก็ได้ล้านบ้างแสนบ้างเกือบเกือบล้านบ้างอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ล้านทุกคลิปเว้ยทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าเราจะลงทุกวันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เราจะเน้นคุณภาพให้มันแบบคลิปนี้ต้องล้านวิว คลิปนี้ต้องล้านวิว แต่ว่าจุดนี้ณวันนี้เลยนะ ตันมาก นึกคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยออกเลยครับ แบบว่าเออโอเคมันก็มีแต่ซ้ำๆแหละเอางี้ตอนนี้ช่องเราที่แบบคนรู้จักก็มีเปิดวาร์ป มีเพื่อน มีเดท ประมาณนี้แหละหลักๆ นอกนั้นก็เป็นคอนเทนต์แบบดึงเขามาเล่นเอา เราอยากได้แบบนี้ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมาคิดกันใหม่อีกแล้ว นี่เราเริ่มคิดแล้วนะ อันนี้เรากำลังวางคอนเทนต์อยู่นี่เรากำลังคิดคอนเทนต์ อุ้ย เห็นจอได้ไหมเนี่ย เห็นไหมแบบพรุ่งนี้ถ่ายอะไรดีอะไรเงี้ย พรุ่งนี้แบบมีอะไรบ้าง เพิ่งได้แค่สองคอนเทนต์เอง จำได้ไหมครับ ในช่วงเดือนแรกๆเราคิดไปเป็นสิบเลย คือถามว่าแบบเกี่ยวเรื่องกำหนดไฟไหมไม่ไม่ <laughs> กูตัน ไอ้เหี้ย กูอยากทำงานชิบหายแต่กูตัน นั้นต้องค่อยๆไป เออ พยายามหาอะไรเล่นจริงๆ ถ้าไม่มีอะไรเล่นเราก็เล่นซ้ำๆกันไปแล้วแหละ <laughs> กูไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนาะ แต่เปิดวาร์ปเนี่ยน่าจะไม่ค่อยทำแล้ว แต่เดี๋ยวอาจจะมีสัมพงสัมภาษณ์แต่คอนเทนต์อะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งประมาณนี้ โอเค คิดคอนเทนต์ได้ประมาณสี่พอแล้ว เอาไว้สี่ก่อน แต่สี่นี้คิดว่าเกินแสนวิวหมดแล้ว ก็เลยพอก่อน คืนนี้พอก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาคุณย่าก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ติดงานแล้วก็มาว่างวันที่สิบห้า แต่ถ้าไปวันที่สิบห้า กูไม่น่าได้กลับ เพราะขับรถน่าจะติด ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปวันที่สิบเจ็ด ไปเยี่ยมย่า แล้วก็กลับมาถ่ายงานช่วงเย็น พอแล้วเดย์นี้ เจอกันนะ สวัสดีวันสุดท้ายของวีคที่สิบเอ็ดครับ ไปหาย่าครับวันนี้ ไปเลย ไม่พูดเยอะ ถึงบ้าน
ไม่นอนแล้วอยู่ก่อนสิน้องคุยกับน้องนุ่งเขามั่ง
อะไรครับที่ทำได้
อยู่บ้านนอน
บ่นใครได้บ่นใคร บ่นใคร
<laughs> โอ้โห
ที่บ่นนะ
ใหญ่โตจังเลยนะ
ฮะ
เออ
ตัวเท่าเดิมเลยครับ
แข็งแรง
ยายโตคืออ้วนเหรอ
เออ
เอาเอาเอา เออเออด้วย ตัดผมทรงใหม่เหรอ
ตรงใหม่เอาดอกไม่ดัดไงตัดเฉยๆเนี่ย
ฮะ นั่งก่อนไหม ยืนพูดเมื่อยนี่ก็นั่งนี่แหละ
มานั่งข้างนอกก็ได้
แก่แล้วผมขาวดูเดี๋ยว ย่าย่ายังผมขาวใช่ไหม
ใช่เลย
เออใช่
ก็ย่ามันตั้งแปดสิบกว่าจะเก้าสิบปีนี้แล้ว
ก็อ้ำอ้ำยี่สิบสี่แล้วแก่แล้ว
ได้ย้อมกี่เที่ยวแล้วล่ะ
ไม่ยอมก็ตัดเฉยๆไม่งอกไปทั่วหัวเลย
ก็นี่ไงอ้ำแก่แล้วไงก็ยี่สิบสี่ก็แก่แล้วเนี่ย
ก็เหมือนแก ติดแก่
ฮะ
<laughs>
ฮะ
ติดแก่
เออ
งอกแค่จุดจุดจุด
อ้ำย้อมตามย่านี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
เห็นย่าผมขาวเท่เลยตามเลย
ตามเลยนะ
ตามเลย <laughs> ตามเลยนะ
ดีมาก
แวะคาเฟ่ที่พ่อเขารู้จัก นี่ ชิลๆ คาเฟ่อะชิลแต่กูอะร้อนชิบหาย เมื่อกี้ก็ดีครับกลับไปเจอหน้าย่าที่เลี้ยงมาแต่ย่าเขาเป็นคนแบบขี้บ่นเฉยๆครับเขาบ่นไปเรื่อยเหมือนกูเลยเนาะแล้วก็ไปกินข้าววันนี้ไปกินข้าวมาร้านประจำที่เคยกินบ่อยๆแล้วก็เนี่ยกลับแล้วมาประมาณ สองสาม ชั่วโมงโคตร open เลยทุกคนนี่ส้วมนะครับนี่ส้วมผู้ชาย มัน open เลยเปล่าเนี่ยถามก่อน เราต้องไอ้นี่ให้ดูไหมไม่ต้องเนาะกลับมาถึงบ้านแล้วอยากพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวสักบ่ายสามเราจะเตรียมตัวไปซื้อกระติกเก็บความเย็นหน้าปากซอยแล้วก็จะเอามาแช่ไอติมเตรียมน้ำคงน้ำแข็งแช่ปุ๊บสี่ครึ่งออกไปเริ่มถ่ายแล้วกลับอ่าวันนี้น่าจะประมาณนี้ซึ่งดีไว้หมดแล้วตอนนี้เรามีน้องพลอยที่คอยจัดการให้ที่แบบเหมือน feel แบบทรงเหมือนผู้จัดการ <laughs> คือเราก็แค่แบบพลอยพลอยพี่ฝากหาหนึ่งคนเอามาเล่นหน่อยพลอยพลอยพี่ฝากหา location พลอยพลอยพี่ฝากพลอยพี่ฝาก get ปะกูฝากทุกอย่างเลยกูเลยสบายขึ้นเนี่ยที่เห็นว่าผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรนอกจากคิดคอนเทนต์เนี่ยก็มีแค่นี้แหละเพราะว่าคุยกับพลอยหมดแล้วว่าสองเดือนเนี้ยพี่ฝากทำพวกนี้นะเออเดี๋ยวพลอยพลอยได้อะไรพลอยได้ตังค์แต่ไม่เยอะก็ที่บอกว่าเหมือนมาฝึกเฉยๆก็แบบให้ได้รู้ว่าการออกกองเป็นไงอันนี้อันนี้คือเราเห็นเองนะว่าพลอยมันออกกล้องแล้วมันดูเป็นมันดูเท่มันดูมีเสน่ห์ทุกคนดูคลิปที่มีพลอยแล้วเป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์หน่อยก็มีอยู่คลิปหนึ่งมั้งเออเดี๋ยว แปะเอาฝากฝากก็จะต่อแปะด้วยครับขึ้นเลย โทษทีว่าไอ้หนุ่มลำบากหน่อย ทักทายครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เซวันโกนะครับเรามาถ่ายคอนเทนต์ TikTok มากับทีมงานอันนี้คือทีม AUM_CCP แบบ New AUM_CCP เลยนะก็จะมีนี่น้องพลอยรักแฟนมาแล้วก็น้องแทนนะครับที่แบบเป็นตากล้องที่ตัดต่อได้นิดหน่อยตอนนี้กำลังหาคนถ่ายเฉยๆคือหาคนที่แบบกล้ากินเมนูที่คนก่อนหน้าเลือกไว้ให้ไหมตอนนี้เหลืออีกสองคนก็เสร็จแล้วกำลังเอาเนี่ยเอาไอ้เนี่ยมาเป็นแบบออกกล้องบ่อยๆคือกะว่าจะใช้งานเขาแล้วไงวันนี้คือกะว่าเดี๋ยวเราจะนอนเนี่ยออกสามสิบคอนเทนต์เลย <laughs> ยืดไอ้เหี้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นช่องกูช่องกูประมาณนี้เดี๋ยวหาคนถ่ายก่อนนะขอถ่ายคอนเทนต์ TikTok ก่อน เรามาสรุป week ที่ สิบเอ็ด กันดีกว่าครับ week นี้เป็น week ที่เรียกว่ามีความสุขใช้คำว่ามีความสุขได้เต็มปากเพราะว่ามันดีขึ้นนะน้องหมาเราก็เริ่มปรับตัวได้แล้วแล้วก็เริ่มกลับมาทำคอนเทนต์ได้เดือนนี้เป็นเดือนที่เรายังลงคอนเทนต์ได้ไม่เต็มวันอันนี้จริงๆยังไม่สรุปเดือนนะเพราะว่าวันนี้เพิ่ง week ที่ สิบเอ็ด week ที่ สิบสาม เราไว้สรุปกันแต่ว่า week นี้ค่อนข้างมีความสุขนะดีกว่า week ที่แปดกับ week ที่เก้าพูดตรงนี้เลยว่าเรื่องเครียดเรื่องเหนื่อยเยอะมากแต่เราแบบบอกคนตัดต่อว่าเอ้ยพี่ฝากเอาออกหน่อยอันไหนเครียดเอาออกให้หน่อยเอาแค่ที่ควรจะรู้เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเครียดไปด้วยเราอยากให้คนดูมีความสุขกับเราแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็เดี๋ยว week หน้าๆจะเริ่มเจอเพื่อนมากขึ้นแล้วครับเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์ได้แล้วก็น้องหมาก็จะเริ่มปล่อยย้ายบ้านในประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็ที่สำคัญนะครับณวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนหรือว่าวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ลูกค้าในเดือนนี้เข้ามาประมาณ เจ็ด เจ้าที่ confirm แล้วแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งที่เหมือนกำลังจะ confirm แล้วตีเป็น สิบสาม ตัวไปก่อนเอาแบบ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ สิบสามกิมพูดว่าเจ็ดใช่ป่ะเจ็ดตัวแต่ว่าลูกค้าซื้อมากกว่าหนึ่งคลิปก็เลยทำให้คลิปตอนนี้พุ่งมาเป็น สิบสาม คลิปที่ลูกค้าซื้อซึ่งหมายความว่าเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วนะเออเราตั้งไว้มาสิบตัวต่อเดือนว่าโอเคเราน่าจะเนี่ยหาได้เท่านี้อยู่ได้แล้วแต่นี้ได้ สิบสาม ตัวแล้วราคาที่ขายได้ก็มากกว่าที่เราตั้งไว้ในตอนแรกด้วยตอนนี้ก็เลยเป็นเดือนนี้มากกว่าเดือนที่แล้วหนึ่งเท่าตัวครับอ่ะเรามาทวนกันใหม่ณวันนี้นะณวันที่สิบเจ็ดยังอาจจะมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงต่อเริ่มตรงนี้เดือนหนึ่งเนี่ยคือเดือน Jan ช่วงปลายเดือนเราเริ่มออกมาทำปลายเดือนได้ลูกค้าสามเจ้า เก้าพันแปดร้อย บาทเดือนที่สองเดือน Feb ได้ลูกค้าสี่เจ้า สองหมื่นสามพัน เราพูดแบบเปิดๆเลยแต่ถ้าหลังจากจบหกเดือนนี้เราจะไม่เปิดอะไรอีกแล้วนะและเดือนที่สามลูกค้าห้าเจ้าเราได้ สี่หมื่นสองพัน และเดือนที่สี่เดือนที่สี่คือเดือนนี้เมษาลูกค้าเจ็ดเจ้าซื้อสิบสามคลิปได้ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน ณวันนี้ดูการเติบโตนะครับ เก้าพันแปดร้อย อาตีเป็นหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสามพัน สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน โตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน คือการลงทุกวันมันได้ผลจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำแบบลงทุกวันเหมือนเดิมนี่แหละ ซึ่งถ้ามองว่าการเติบโตของเรายังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อยู่อีก ให้มันจบประมาณเดือนละแสนห้าสัก สาม เดือนติดเนี่ยมีโอกาสเปิดบริษัทได้หลังจากจบ หก เดือนนี้ อันนี้คิดแบบตื้นๆ ก็คือสมมติว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เป็นเงินที่รายได้เข้ามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้นทุน หมายความว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คือต้นทุนพนักงาน ต้นทุนการถ่ายคลิป เงินที่แจกในคลิปอะไรเงี้ยคือต้นทุน เจ็ดหมื่นห้าพัน ในเดือนนั้น กูว่ามันเยอะมากแล้วนะ กับการทำ TikTok สามสิบ คลิปเนี่ยมันเยอะนะ ส่วนเงินที่เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน เราก็จะหมุนเข้าบริษัท แล้วสักครึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเงินเดือนของตัวเอง มันก็พออยู่ได้แล้วนะ ขออีก สาม เดือนชัวร์ๆก่อนว่าถ้ามันเกินแสนห้าสามเดือนเป็นไปได้เลย ถ้าณวันนี้บอกก็คือแค่เห็นแววแต่ยังเปิดไม่ได้ ถ้าเดือนต่อๆไปทำได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ประมาณ สาม เดือนติดอะคิดว่าเปิดได้ ควรเปิดด้วยเพราะว่าจะโดนภาษี โดนภาษีเพราะว่ารายได้เกินหนึ่งล้านแปดต่อปี อันนี้คือในมุมมองของการคิดตื้นๆ แต่ว่าถ้าใครมีประสบการณ์ในการแบบว่า เอ้ยพี่เปิดบริษัทแล้วมันต้องมีนั่น มีนี่ มีรายจ่ายนี่ นี่ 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 ช่วยบอกกันหน่อย เพราะว่าณวันนี้นะ เราคำนวณแค่เรามีที่ที่บ้านเราเป็นบริษัทได้ หมายถึงว่าเป็นที่อยู่บริษัท แต่ไม่ได้เป็นที่อยู่ของพนักงานนะ ก็อาจจะตีเป็นรายจ่าย โอเค ค่าน้ำค่าไฟหมื่นหนึ่งต่อเดือน อะไรเนี่ยตีประมาณนี้ แล้วก็พนักงานคนหนึ่งสองคนเอามาช่วยพอ เหมือนทีม AUM_CCP ที่เจอนะเนี่ยประมาณสามคนอยู่แล้ว แล้วก็ต้นทุนในการทำคลิปก็หมดแล้วอะเราคิดแค่เนี้ย อ๋อ ค่าบัญชี ค่าบัญชีอีก เราก็คิดประมาณแบบว่าตกเดือนละหมื่นไหม อาจจะไม่ถึงด้วย ถ้าแบบเอาซอสก็เคยคุยมาบ้างแล้วก็เดือนละสี่ห้าพันไหม แล้วก็ปิดบัญชีสิ้นปี สองหมื่น ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ในการควบคุมได้นะวันนี้ แต่ถ้าบางคนบอกพี่มันต้องมีเรื่องนี้ด้วย บอกให้กูรู้หน่อย จะได้เตรียมตัว เพราะวันนี้ยังไม่ได้เตรียมตัวเรื่องอื่นเลย แต่กูคิดว่าแค่นี้กูก็ก็กำไว้ประมาณนึงนะ <laughs> ไม่ได้กำหลวมอะกำเริ่มแน่น แต่ว่าไม่แน่นมากอะแต่ว่าอยากแน่นกว่านี้ อยากรู้ลึกกว่านี้ ประมาณนี้ครับ เอาเจอกันในวีคต่อไป คือพรุ่งนี้ของกู แต่ว่ากี่สัปดาห์ของทุกคนไม่รู้ เจอกัน